ตอนนี้ผมมีห้อง Discord ของตัวเองแล้วนะครับผมนะ ถ้าใครยังไม่ได้เข้าไปจอยในห้อง Discord แล้วก็สามารถกดลิงก์ได้ด้านล่างได้เลยครับผม เอาล่ะ เราก็มาต่อกับ Poppy Playtime Chapter 2 หลังจากที่เราได้ตบกับไอ้บอนโซนี้ไปแล้วผมนะ ซึ่งผมก็ได้ตายไปใช่ไหมรอบแม่งยากจริง แต่ตอนนี้เราก็จะมาต่อกันนะครับ มา โอเค
Whoa, you did fantastic! Who gave you permission to be this smart?
ว้าวเธอทำสุดยอดเลย ไม่อยากเชื่อเลยฉันฉลาดขนาดนี้กูฉลาดเลยว่ากู
Mommy is super proud of you, but I'm sure she's already told you that herself.
ตายไปรอบหนึ่ง รู้สึก ภูมิใจจริงๆเลย
Our next game is Whack-A-Wuggy.
Next game
Head downstairs and have fun.
ตีวักกี้ โอเค แล้วก็ขอให้สนุกล่ะไม่ต้องได้ไหมกูขึ้นรถไฟเลยได้ไหมเนี่ยเนี่ยขึ้นเลยเนี่ย แปะเนี่ย เฮ้ยได้ดีว่านี่ไงไปเลย อ๋อ อ่ะอ๋อเนี่ยต้องมีโค้ด ซึ่งเรายังมีโค้ดไม่ครบนะฮะเราต้องได้โอเคมา ไปตีวักกี้กันดีกว่าวู้ฮู้มาเลยจัดมาคุณแม่มีอะไรก็มาเลยไม่กลัวหรอก ตีวักกี้มา อาจจะลงช้าหน่อยครับแต่ว่ามาโอ้โห โอ้โหมันต้องมาจากทางนู้นแน่นอนครับคุณแม่นะ โอ้โหอันนี้คือยังไงอะ เว้ย มาแล้วมาแล้วอ่ะสอนเล่นสอนเล่น อ่ะ Poppy Playtime
Welcome to Whack-A-Wuggy.
ยินดีต้อนรับสู่แบ็กกับวัก กี้
This advanced test is designed to assess the extent of your reactionary abilities.
อ่าฮะ อ๋อให้มามันจะ ทดสอบการ
A dual palm grab pack will be provided to you for this test.
reaction ของ เรา จะใช้แขนกล
Around you are 18 sizable holes.
โอ้โหมี18
An adorable Huggy Wuggy toy could appear out of any one of these holes.
รู ฮักกี้วักกี้จะโผล่ออกมา
If one comes out,
ถ้าออกมา
hit it with your grab pack.
ใช้ตีไปเลยโอเค
That's all.
ได้แค่นั้น ใช่ป่ะ
Good luck.
ง่ายกว่าความจำ แต่แบบเราก็ต้องหาป่ะ งั้นผมต้องมันยืดได้ไปไกลไหม ไกลอยู่ไกลอยู่
The toys in this game used to have strings attached to them, so they could be pulled back when they got too close to the children.
อุ้ย มันดึงได้ มันพูดอะไรของมันวะ
Have fun.
เอาป๊อปปี้ขึ้นมา อีเวนเฮ้ย ไหนอะ มายืนดูเราอีก ไหนอะ ไหนอะ โหเยอะจัดจัด เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนั่นไง นั่นไงวักกี้นี่ไงตีแม่งเลย ไม่ได้เจอกันนานเลยนะวักกี้นะ ไหนไม่ตายเหรอ นู่นไงนู่นนู่นนู่น เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มืดจัง เฮ้ยนู่นนู่นนู่นเอ้ยวักกี้หวัดดี ไม่ได้เจอกันนาน ไม่ได้เจอกันนาน นั่นไม่ได้เจอกันนานนะวักกี้นะ นู่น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  นู่นนู่นนู่น มีปะมีปะ นู่นนู่นนู่นเอ้ยวักกี้วักกี้ไม่นะ มองไม่เห็นเลยแม่งมืดมาก อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน นู่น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 แปะ แปะตรงนี้แปะ วักกี้ อุ้ย อ้าว ไม่เห็น แม่งมืดเกินผมจะต้องปรับความสว่างกว่านี้มันมืดเกินครับผมว่าไม่ได้วะไม่รอดไม่รอดไม่รอดปรับ brightness ให้สูงที่สุดครับมาเลย มาปรับ brightness ให้สูงที่สุดผมก็มืดอยู่ดีอะฝั่งนี้ฝั่งนี้ฝั่งนี้ มาตรงไหนตรงนู้นตรงนู้นหนึ่งตัวตรงนู้นหนึ่งตัวแปะเนี่ยมัน นั่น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  นั่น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  นั่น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 กูเห็นไกลๆกูเห็นไกลๆ เอ้ยวันนั้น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 เอ้ยเกือบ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 นั่นแน่นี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 ่ตรงนี้นี่นี่เฮ้ย เฮ้ยอย่าโกงอย่าโกงเฮ้ยอย่าโกงอย่าโกงเฮ้ยตรงนั้นตรงนั้น นี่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  เอ้นั่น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  เอ้ตรงนี้นี่นี่เอ้ยไม่ได้เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยววะนี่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 เอ้ยใช้ไปดิ ออกมามานี่วักกี้ออกไป อันนั้นแน่ไหนวะอ๋อนั่นนั่นหนึ่งตัว เอ้ยไม่โดนเอ้ยนั้นเอ้ยยังยังยังเอ้ยยัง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  เอ้ยนั่นนั่นเอ้ยยัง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 เอ้ยมันเยอะจังเฮ้ย เอ้ยโอ้โหโอ้โหโอ้โหนั้นหนึ่งตัวตรงนั้นหนึ่งตัว หนึ่งตัว เอ้ย เอ้ย โอ้โหเริ่มเยอะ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 เอ้ยอย่าออกไป ออกไป อย่าไปยุ่งหูเยอะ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  คุณแม่มึงโกงกูปะเนี่ยเฮ้ยมันเยอะจัง อย่าออกไป โอ้ใครจะไปรอดวะแบบนี้โอเค โอเค โอ้ฮักกี้มึงกี่ตัวเนี่ย นี่ไม่ได้ไม่ได้ยังไม่ได้ยังไม่ถึงเวลา น่า โอ้เยอะจัด โอ้โอ้ โอเคเดี๋ยวก่อนปรับ setting กลับมาเหมือนเดิมครับโอเคโอ้ <laughs>
Oh, you did it.
แกทำได้ เยอะเกินคุณแม่
Hooray! Mommy is so
โอ้แม่รู้สึกภูมิใจในตัวเธอจริงๆเลย
proud of you. Here, Mommy has another hint for you.
มี อะไรนะมีหินให้แกอีกอันหนึ่งอะไรโอ้ขอบคุณมากคุณแม่ เอ้ยได้ trench coat อันที่2ครับ ขอบคุณมาก
Only one game left to play.
แต่ก็ยังมีอีกหนึ่งเกมที่เธอต้องเล่นนะ
Sad. Mommy was Hoping you'd stay here forever.
แต่คุณแม่ก็หวังให้เธออยู่ที่นี่มาตลอดนะ
It's never too late to change your mind.
แต่มันก็ยังไม่สายที่จะเปลี่ยนใจนะ <laughs> คุณแม่ปล่อยกวกไป ปล่อยกวกไปเลย เฮ้ยได้ train code อันที่2มาแล้วครับ ก็เป็นอันที่3เราต้องดูก่อนว่าคืออะไร โอเคไป ฮ่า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  ยา คือไม่เห็นไงเมื่อกี้ ไปเลยตอนนี้เราไปอย่างด้วยความมั่นใจครับ โย เดี๋ยว เดี๋ยวโอเคลงไปนี่กูตายแน่ <laughs> โอเค เฮ้ยเสียงอะไรวะ เสียงอะไรวะ เสียงอะไรวะ อย่าตามมานะเว้ยอย่าตามมานะเว้ยเสียงอะไรวะ โอ้โหไม่ค่อยน่าไว้ใจเลย ดึงได้ไหม อันในทางนี้เหมือนน่าจะไปไม่ได้ปะแต่ว่าเหมือนเราต้องเล่นอะไรสักอย่างหนึ่งกับตรงนั้นแล้วเราไปยังไงอะ อุ้ยอุ้ย อะไรอะ อุ้ย Huggy ไอ้ Huggy ไม่เราขอโทษ เอ้าไม่ใช่ Huggy Kissy Miss คราวนี้มัน Kissy Missy นี่หว่าแต่ผู้หญิง อ้าวทำไมเพลงมันมาแบบเป็นทำไมเพลงมันมาแบบแนวนี้จังวะ แนว friendly เฮ้ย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  Kissy Missy มึงจะฆ่ากูปะเนี่ย เอามันไปวะ มันช่วยเราเหรอ เฮ้ยมีแต่คนอยากจะช่วยเราว่ะขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ ไปยังไง เอาไปแล้วหายไปอย่างไวเลย ขอบคุณนะครับ ขอบคุณนะขอบคุณเอามาก่อนแปะให้ มาแปะ โอเคแล้วไงต่อ ทางนี้ โอเค ดึงลงมา ชึบ โอเคดึงมา ดึงมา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  แล้วก็ ไปที่นี้ ปึ๊บเดี๋ยวใจเย็น เก็บมา ป๊อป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 มาตรงนี้ โอเค ตรงนี้อ๋อตรงนี้คือทางย้อนกลับไปที่เดิมได้ถ้าสมมติเราเล่นพลาดเนาะ อ๋อนี่ไง เฮ้ยเอามาก่อนเอามาก่อน นี่ไงแล้วก็นี่ไงล่ะ genius เอาเฮ้ยเอาได้อยู่ได้อยู่ โอเค อ้าวมีสีฟ้าพอดีเก็บมา ไหนลองดูนะครับ อ่ะใส่ไปมีอะไรไหม ใครวะเนี่ย หน้าเหมือนนักแสดงคนหนึ่งเลยน่าจะเป็นทีมงานของเขาปะ
Mind if I film this?
Oh, not at all, sir.
ทำ <laughs> ไมเสียงเป็นอย่างนั้นวะ
That's what I like to hear. So, Marcus, what happened?
You see, I was heading home for the day when my ape arse realised that I left me bloody wallet in the cafeteria. So I'm running through the lobby, and that's when I see it. A mop handle lodged under the Innovation Wing gate.
So what'd you do, Marcus?
Well, I just thought I'd nab the bloody yoke and be on me merry way.
And?
Well, I'm reaching for the thing, and the mop handle jolts on its own. Had me scared stiff. I thought I was the only one there. So I took a peek beneath the gate, and some massive bloody thing was doddering about the bloody hallway.
Thing? You're sure it wasn't a person?
Ain't no person that's 50 feet long with 1,000 legs.
Marcus, you're losing me. Maybe you just saw a bunch of people walking by.
Look, it wasn't people, all right? I haven't a bloody notion what it was, but it wasn't human.
Who have you told about this? Besides me, obviously.
Just you, sir. Obviously.
Okay. I'll have security skim the cameras and take a look.
What? There's a massive bloody monster! Skimming ain't gonna get rid of it!
You're out of line, Marcus. We make toys, not monsters. Now come on, get out of my sight. Actually, grab me a coffee, will you? Actually, never mind. Get out of my sight.
โดนไล่ไป เหมือนคนที่ชื่อมาคัสจะเจอกับปีศาจนะครับ ถ้าเอาที่เท่าที่จับใจความได้นะ แต่ว่าเดี๋ยวเราค่อยมานั่งแปลกันอีกที เดี๋ยวผมเขียนซับไตเติลให้ ก็คือผมก็จะมาเข้าใจเนื้อเรื่องก็ตอนที่ผมนั่งเขียนซับไตเติลนี่แหละ พูดตามตรง <laughs> ดึงมา โอเค ทำไมเราต้องมา อะไรวะ อะไรวะ เสียงอะไรวะ ใจเย็นนะ หลอนหมดแล้วเนี่ย อ่ะเดี๋ยวเราจะไม่เอาไฟที่ไหน เก็บมา วิ่งไป ปั๊บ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  แปะ ปั๊บ เอามา ปั๊บ แปะ ปึ๊บ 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 แล้วก็แปะ ปึ๊บ แล้วก็วิ่ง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 ไป โอเค อ๋อ มันเตรียมตัวอยู่แล้ว มันเตรียมตัวอยู่แล้ว โอเค คือถ้าจะไอพวก trophy เดี๋ยวผมไปเก็บนอกรอบเอานะ เพราะว่ามันค่อนข้างจะเข้าใจยาก โอเคมันนึง เดี๋ยวได้เพิ่งไปเพิ่งไป ขอเช็ครอบๆก่อนแล้วกัน <laughs> เผื่อมี trophy นะครับ คือจริงๆบอกจะเก็บนอกรอบจริงๆก็อยากเก็บเลย แต่คือมันต้องไปทางนี้ ทางนี้ต้องมีอะไรแน่ๆ แต่ trophy วันนี้มัน โอ้โห หายากเหมือนกันนะตามตรง <laughs> ไม่หาแล้วกันขี้เกียจแล้ว โอเค ไปกันดีกว่าครับ ไปกันดีกว่า มา เดี๋ยวเราจะต้องผลักมันไป ผลักได้ไหม เออ ผลักได้อยู่ ดันไป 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 โอเค ไปเลย โย่ หล่นไปเลยเหรอ เอา <laughs> ทำไมวะผมนึกว่ามันจะแบบไม่โดนอะไรไงแบบมันก็จะแบบเป็นกำแพงแบบกำแพงล่องหนอะไรอย่างงี้ไม่ใช่นะฮะ เอาละ เอาละดึงอ่ะลงไปก่อนเลยบันได วู้ อ่ะลงไป โอ้ ทางออกแล้วใช่ไหมอันนี้ฮักกาวากี้อ๋อนี่ไงออกได้แล้วเย้ เฮ้ยอันนี้ผมรู้สึกว่า story น้อยกว่านะการที่จะออกไปอ่ะ โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย โอ๊ยโอ๊ย เอ๊ะ อะไรวะ มีเหี้ยอะไรวะ ทำไมเมื่อกี้มันต้องตึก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 ด้วยวะ มีอะไรอะ monster เหรอ <laughs> เฮ้ยยังมีอะไรเลยทำไมเมื่อกี้มันตึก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 วะ มา อันสุดท้ายแล้วมา
Jeez, have you played these before? You're so good.
เคยเล่นนี่ก่อนหรือเปล่า มันเล่นมันสนุกมากเลย
Seems like you're ready for the final game, Statues!
นะ มา Final Game
Follow Mommy down the stairs one last time.
Statue
I hope you had a fun day at the game station.
ตามมัมมี่ลงไป เลยครั้งสุดท้าย
See you next time.
อันนี้เป็น Game Station แล้วเจอกันนะครับเจอกันนะครับ เจอกันนะครับ โอ้ย มาเอ้า เปิดไม่ได้ อ๋อ เออดึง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  โอ้ โอเค ไป โอ้ยไอตัวนี้นี่เรายังไม่เคยเจอเลยนะหรือว่าอันนี้ โอ้ย น่ากลัวว่ะบรรยากาศคือแบบไม่ได้จริงอะ เข้ามาอย่างนี้คนเดียวผมก็ไม่เข้าแล้วเนี่ย แต่คือพวกอย่างเช่นแบบไอโรงงานนี้มันยังมีแบบยังมีคนจ่ายค่าไฟเหรอมันไม่ตัดไฟทิ้งเหรอวะ แต่ตัวนี้มี trophy ไหม มีปุ่มกดมันด้วยเดี๋ยวซิเสียงเป็นไง
You want to play with PJ?
โอ้โหทำไมเสียงมันเป็นอย่างนั้นแล้วเดี๋ยว
Caterpillar or bug?
ฟังไม่รู้เรื่อง
I'm crawling on all 400.
ฮะ ฮะ
I'm hungry for
เสียงมัน เป็นอย่างนั้นเหรอเดี๋ยวฮะ
bones.
เสียงนี้ใช่ไหม
Some bones for PJ?
พูดมากเหรอเฮ้ย ดูก่อน แล้วไงอ่ะ อ๋อ อ๋อโอเคโอเค get ละโอเค get ละ โอเคดึงขึ้นไป วาบ ไม่ใช่ว่ะ เดี๋ยวมันต้อง ชึบ แน่ genius แล้วก็ ปึ๊บ ไปอย่างนี้ เฮ้เฮ้เอ๊ะเอ๊ะอย่าติดดิ โห ปึ๊บ เฮ้ยอย่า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 เฮ้ยโอเค ไม่ อุ้ยล่วงอีกรอบนึงได้ละได้ละอันนี้ไม่ยากเดี๋ยว โอเคไม่ยากไม่ยาก เออไม่ยากครับอันนี้ไม่ยากไม่ยาก ป๊อปปี้เฮ้ยเอาแล้วเราไปไหนต่อเนี่ย เฮ้ย เสียงเหี้ยอะไรวะ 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 เสียงอะไรวะ เฮ้ย เสียงอะไรวะเสียงแบบตอกแตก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 อย่างนั้นนะ อ่ะไหนดูวิธีเล่นมา วิธีเล่นเองทำไง
Welcome to Statues.
Statue.
This advanced obstacle course is designed to test your physical endurance and strength.
อ่าฮะ อันนี้ทดสอบความอึดของเรา
The rules are simple.
ก็คือ ง่ายมาก
The lights will turn off. You can move through the obstacle course at this time.
ปิดไฟ โอ้เกมโกโกวานี่ ว่ะ ปิดไฟคือเดินไม่ ได้อ๋อโอเคไม่
However, when the lights turn on, you can look around but cannot move.
ยากถ้าเปิด ไฟก็คือจะห้ามขยับเลย โกโกวาชัดๆเลยแบบนี้
You may move again once the lights turn back off.
ขยับได้ตอนที่ปิดไฟโอเค
The lovable PJ Pugapillar will follow you.
PJ เ
If PJ reaches you, your test is over.
ฮ้ย นี่ไง
That's all.
ไป
Good luck.
ไป อย่าตามมาได้ไหมโคตรน่ากลัวเลย PJ โอ้โหนี่คือเวลาอะไรเวลาเล่นโอ้โหอย่างน่ากลัว แม่
It was always so sad to see the kids
เชี่ยแมงมองหน้าเหรอ
They called me Mommy because I was the closest thing they ever had to them.
ที่เรียก กูแม่ เพราะว่าฉันน่ะเป็น สิ่งที่สนิทที่สุดในโลกเลยนะ
But they come for games and never come back.
มันก็ไม่เคยกลับมาก่อน
They left Mommy to die alone.
เขาปล่อยแม่ตายอย่าง คนเดียวอย่างเหงามาก
You didn't deserve that.
อะไรต่อ
But you
ฮะ
worked here.
แกทำงานที่นี่
So if anyone deserves to die alone,
แกก็ไม่ควรจะตายคนเดียว
it's you.
ก็คือคนที่จะตายคนเดียวก็คือแกพูดผิด โอเคมา วิ่งเลย เชี่ยหาทางออกไม่เจออุ๊ย เฮียมันมาแล้ว เฮ้ยอย่ามาตามกูได้ไหมวะ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เชี่ยอย่างน่ากลัวเลย เออ ไป easy แล้วเราจะไป easy ฮึบ เออโดดไป ไป แล้วเขา easy ไว้ก่อน เชี่ยอย่างน่ากลัวเลยสัตว์เอ้ย เกมโกโกวานี่ว่ะ มาแล้วลูกจ๋าชุดโกโกวาที่หนูอยากได้เฮ้ย มันตามมาละ เฮ้ย เอ้ยเอ้ยเอาไม่ได้เหรอวะเอาติด เวน ไปไงต่อแล้วเนี่ย เอาไปทางนี้ไปทางนี้ไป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 แล้วเราเดินเรื่อยๆเดินเรื่อยๆเรายังได้ แล้วไปยังไงต่อวะเนี่ย เชี่ยมันจะตามเราถึงแล้วเนี่ย กูว่ากูไม่รอดแน่เลยอย่างน้อยต้องโดน jump scare สักรอบใช่ไหมวะ เฮ้ยมันตามมาทันแล้วเนี่ยเฮ้ยมันตามมาทันแล้วเนี่ย มันตามมาทันแล้วเนี่ยโอ้ โอ้ โอ้โอ้โอ้มันตามมาแล้วมันตามมาแล้วไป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  โหมึงไม่ต้องตามกูขนาดนั้นก็ได้นะกู ไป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 ก่อน เฮ้ยจะไปไงต่ออ่ะ เอา โอเคโอเคโอเค เฮ้ยไปเลยอุ้ย โอ โอเค โอเค นี่ป่ะ ไอเชี่ยไม่ให้ไปด้วยนี่อะไรเอาลงได้เหรอเอาลงได้เอาลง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  โอ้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  คือนี่คือทางต่อป่ะเนี่ยโอเค
Where did you
ไปไหนแล้วล่ะ
The game is over.
Game over แล้ว game over อะไรเราไม่ over เว้ย
Will give you the code.
ไป
Pinky promise.
ยังไงวะเนี่ยอ๋อนั่นไง
Mommy.
เฮ้ย ปีนขึ้นไป กูไม่สนใจแม่แม่ แม่ วิ่งละวิ่งละวิ่งละ ขึ้นไปสไปเดอร์แมนตืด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 สไปเดอร์แมนอุ้ย
You die. Mommy gets to
อะไรสักอย่างหนึ่ง กลับมาหาตรูเดี๋ยวนี้ เอ้ยเดี๋ยวนะ ไปไม่ได้ใช่ไหม แก มา โห ฟังไม่รู้เรื่องแล้วมันพูดอะไรบ้างมาบอกแกกล้าดียังไง มาทำอย่างนี้กับฉัน ทำอะไรเล่าก็มึงจะฆ่ากูโหโคตรน่ากลัวมึงไม่มีทางไปต่อให้กูด้วยอ่ะมึงขี้โกงนี่หว่าไอ้ห่า เฮ้ยแอบได้ไหมวะ ไปไม่ได้ครับโอเคเราต้องไปทางเดียวแล้วต้องขึ้นไปแล้ว ต้องเจอคุณแม่แล้วมา ลองดูก่อน นี่อะไร เฮ้ยเราต้องไปไหนอะ B2 Nobody leave without toy โอ้เราต้องเจอคุณแม่แล้วแหละเฮ้ยเดี๋ยวก่อนมีเทปเขียวเทปเขียวอยู่ไหน หาเทปเขียวก่อนได้ไหม โอเค รู้แล้วตำแหน่งเทปอยู่ไหน <laughs> ไปดูมา <laughs> เดี๋ยวนะก็คือเทปมันอยู่นู่นครับผมไม่เห็นเอง มา เฮ้ยเอ้ยยังไม่ได้ต้องไม่ โอเคไป ตอนนี้คือเราต้องไปไหนก่อน มานี่เอาเทปมาโอเคครับได้เทปแล้วไปวิ่งกลับ ผมก็ไม่แน่ใจว่าคุณแม่ไม่น่ามีมั้งมันน่าจะให้เราดูเทปก่อนแหละเนาะใช่ไหมดูเทปก่อนดูเทปก่อนอ่ะมาครับดูเทปชิวๆอ้าวคนเดิมปะเนี่ย
Jimmy, your work as Playtime Co.'s chief marketing officer has skyrocketed the company's profits. How do you do it?
You know, it's not what you'd expect. It's the little things most people don't even think about. Like, take names, for example. I'm surprised people haven't realized this. You take the E sound, slap it on the end of a name, boom, you're making bank. Huggy, Mommy. Even Elliot knew this way back with Poppy.
I guess I kind of...
Oh, and blue. Blue is huge. I'm telling you. What's your favorite color? Blue? I bet it's blue, right? It's blue?
It's green.
Okay, well, you're a special case. Most people would say blue. But seriously, marketing is not as easy as you think. I make it look easy. If there's anything Playtime Co. should be known for, it's not toys. It's marketing.
อันนี้เป็นฝ่ายการตลาดนะผมนะก็บอกว่า Poppy Playtime ไม่ได้เกี่ยวของเล่นมันเกี่ยวกับการตลาดมากกว่าอะไรเงี้ย <laughs> พยายามจะแถอะไรเนาะใช่ไหม Keep our company secure secret are a promise <laughs> อันนี้อะไร เอ๊ะ Pick up transfer request ไหนดูซิ คืออะไรไหนเฮ้ยไม่อันนี้ไงโอ้โหอ่ะ transfer request Mommy Long Leg subject Marine Mommy Long Leg นั้นมีความสามารถพิเศษในการที่จะยืดลำส่วนลำตัวของเธอได้เป็นร้อยร้อยเมตรร้อยฟุตร้อยฟุต รวมถึง นิ้วแขนผมคอ สะโพกแล้วก็ขาเธอนะอันตรายต่อเจ้าหน้าที่มากแต่ว่าโคตรคุณแม่แล้วก็ จะทำตัวอบอุ่นกับคนอื่น หลังจากที่การทดลองมาเธอปกป้องทุกคนเลยโอเคความเป็นปัญหาคือ ความอันตรายนั้น ก็เป็นปัญหาแต่ก็จะเป็น แต่เราก็จะมีทางแก้ไขอยู่แล้วที่จะวางเธอในจุดของเธอนะครับ แล้วก็ proposal ครับ Mommy Long Legs Mommy Long Legs นั้นเหมาะที่จะอยู่กับเด็กๆใน Game Station ก็จะมีความอบอุ่นเหมือนแม่ที่ควรจะเป็นนะ แล้วก็ เด็กดื้อก็จะฟังเธอตลอด มันก็ make sense ที่เธอจะได้เห็นเด็ก ทุกครั้งแล้วก็จะ เปลี่ยนพฤติกรรมของเธอ และมันก็ไม่ปกติที่เธอจะแสดงให้เด็ก เห็นอย่างนั้น อ๋อ แล้วก็ การที่มีเธอเข้าไปยังในจุดที่ มีการป้องกันสูงเดี๋ยวนี้เลย ข้อตกลงสามารถเริ่มได้ก็คือเงื่อนไขนี้สามารถเริ่มได้เลย ก็คือเหมือน Mommy Long Legs นะครับ จะมีปัญหา เหมือนแบบเจอเด็กดื้อมากจนตัวเองบ้าครับ จนตัวเองบ้าแล้วก็แบบเหมือนแบบแม่จริงๆอ่ะ แบบ เด็กดื้อต้องโดนอะไรนะอะไรอย่างเงี้ย คือเราต้องไป Game Station เนาะ เออจริงอย่างงี้ก็ไปได้แล้วนี่ เฮ้ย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 ไม่ต้อง โอ้โห เราต้องไป Game Station ใช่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 เราต้องไป Game Station โอเค เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันต้องอย่างงี้ มันต้องอย่างงี้ แหม กดเรื่อยๆ กด spam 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 เราไป Game Station แหละใช่ไหม ไอ้ยา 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 มันยากขนาดนี้วะ ไอ้ยา อย่างเงี้ยมันพอดีเป๊ะเลยเว้ย มันต้อง เออ โอเค เดี๋ยวลองไป B2 ก่อนเราจะไป Game Station ยังไม่ได้นะ ใช่ ไป Game Station ยังไม่ไปหรอก แต่เราไปได้ เออ นี่ไง อ๋อ ไปไม่ได้นะ ลงไปก็น่าจะตายครับ <laughs> เราไม่ลงไปดีกว่า นี่ไง เอาของเล่นมา ไหน โอ้ นี่มันไอ
Meow, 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 buzz.
<laughs> อะไรวะเนี่ย ไอ้นี่มันไอเสือ ไอเสือพึ่ง อุ้ย บอนโซ่ คือบริษัทยังทำงานอยู่เหรอ เฮ้ย อะ อะไรอะ อะไรอะ อ๋อเนี่ยนะ เอ้ย อย่าพึ่ง เอ๊ะ รอ เอ๊ะ ลงมา ไม่ได้วะ โอเค เดี๋ยวคือยังไง เอ๊ะ อันนั้นคืออะไร อ๋อ เดี๋ยวนะ มันต้องกดปุ่มหลายๆปุ่ม อ๋อ โอเค ลองดู ลองเปลี่ยนกลับมา เปลี่ยนกลับมา เปลี่ยนกลับมา ปั๊บ ขึ้นไปใช่ไหม ขึ้นไป แล้วมันก็จะไปทางนั้น ไปทางนั้น โอเค แล้วก็ โอ้โห นั้นโคตรสูงอะ เราต้องเอามันไปไหนก่อน ตอนนี้มันจะไปไหน มันเลี้ยวไหน มันเลี้ยวตรงนั้นไม่ได้ โอเค งั้นก็ต้อง เอ๊ะ อ๋อ อ๋อ โอเค I get it I get it เอ้ยเอา เดี๋ยว อ๋อยังไงก็ต้องให้มันต่อไปทางนี้ให้ได้เดี๋ยวมีที่อื่นอีกไหม เฮ้ยนั่นอะไรอะ trophy ใช่ไหม trophy เฮ้ยแบรี่โอเค มันต้องไปไหนอะเราต้องให้มันไปทางไหนคือ ลงมา อ๋อโอเค หันมา เฮ้ยไม่กลับก่อนกลับมา โอเคกลับมา โอเค ไปลงครับได้แล้ว กลับ ไป เราต้องไปทางนั้น เราต้องไปทางนั้นเพื่อที่จะออกไปโอเค เฮ้ย อะไรวะ ตกใจหมดอะไรวะนึกว่ามีอะไร ได้ เมื่อกี้คือเราตกมาจากที่สูงใช่ไหมวะ โอเคเรามีบอนโซ่แล้ว ไปได้ครับเย้ ไป จะเจออะไรอีกปะวะ ไม่นะ